พวกเรากลุ่ม หนึ่งจุดหก นะครับ วันนี้ก็จะมา present โปรเจกต์ของเรานะครับ เป็นการจำลองเกมที่อยู่บน iPhone นะฮะที่ชื่อว่า Duet นะครับ เป็นเกมที่ชื่อ Duet ซึ่งเราทำออกมาให้มัน นะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าจอเมนูครับ ก็เราสามารถกดไอ้ตัวนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับ select ว่าเราจะเล่นด่านไหน ก็ select ไป จากนั้นก็จะมีวงกลมสองอันนะครับ ที่อยู่ดังที่เห็นบนภาพจอ ก็คือเราต้องห้ามให้ไอ้วงกลมเนี่ยไปชนกับบล็อกที่มันเลื่อนลงมาครับ
พูดแบบช้าๆฟังไม่ชัด อันนั้นฟังชัดแต่ชัด
ถ้าผ่านด่านมันก็จะขึ้นมาโชว์ว่าอ่า you win หมุนซ้ายเพื่อเลื่อนขึ้นด้านบน แล้วก็หมุนขวาเพื่อเลื่อนลงด้านล่าง ก็สามารถกลับมาที่หน้าเมนูได้ ก็ไอเดียของเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวฮาร์ดแวร์ที่ใช้ นอกจาก encoder ก็จะมี ตามนี้ครับ ก็คือเป็น พี ซี บี ที่ทำขึ้นมาเอง เซนเซอร์ก็ใช้แค่ encoder ซึ่งอยู่ในอยู่ในนี้ไม่สามารถแกะให้ดูได้ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น encoder แล้วก็มีปุ่มกดแทงขึ้นมา แล้วก็ผมก็ใช้โฟมเสียบ กับตัว encoder ครับ แล้วก็ตัดเลเซอร์ ตัวพวงมาลัยขึ้นมา แล้วก็ฐานด้านล่างก็พยายามหาวัสดุอะไรมาทำทำเอา นะครับ แล้วก็ต่อ Serial Port นะครับ เข้ากับ จอคอม ซึ่ง เราก็เขียนโค้ดอะไรตามปกติ นะครับ แล้วก็ให้ Serial Port มันมาเข้ามาคุยกับ Unity อันนี้ผมกลับหน้าไว้เพราะว่าตอนที่โชว์ขึ้น บนตัวเครื่องเล่นมันจะต้อง ต้องกลับหัวครับ เนี่ยครับ ก็ใช้ตัว Unity เขียน ซึ่ง มันก็จะมีหน้าตาด้านในเป็นประมาณนี้ นะครับ ถ้ากดเล่นมันก็จะขึ้นมา ก็ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ